สวยมาก ปกหนังนะครับ เป็นสมุดบันทึก ก็พอดีผมได้นะครับเป็นสมุด เป็นของที่ระลึกนะครับในงานสัมมนานะครับ ทางธุรกิจนะครับ ก็มาแกะให้ดูนะครับ ก็เป็นของฝากของเขาเรียกว่าของที่ระลึกเนาะในงานสัมมนาการลงทะเบียนนะครับ ก็สวยงามก็คิดว่าน่าจะได้อยู่ได้พัฒนาแล้วก็ได้ร่วมงานกันตลอดไปนะครับ เพื่อเอ่อ การพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็ การสร้างธุรกิจให้เติบโตและยิ่งใหญ่ในอนาคตนะครับ ก็ขอบคุณมาก นะครับสำหรับทีมงานนะครับ ก็ขอให้ นะครับ การประกอบการ เติบโตนะครับ อย่าง ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ แล้วก็เป็น กราฟลูกศรที่พุ่งขึ้นด้านบน นะครับ ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแกะ นะครับสมุดบันทึกปกหนังให้ชมนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ